เล็กจนโตก็เสียแต่หญ้าหญ้าข้าวหญ้ามันหญ้าอ้อยหญ้า มีแต่หญ้าเนาะขึ้นเขาในจับแต่แต่อุปกรณ์จับแต่สอบแต่เสียมนะคะ
จับจอบจับแต่เสียม
ก็ไม่ได้จับ อันแบบนี้นะคะ แล้วก็เลยนี่แหละครั้งแรกของย่านี่แหละ ตอนไป ทำบ้านปลูกของย่าพาน่ะไปอยู่ไปทำก็ เขาก็ทำตามเขาบอกโอ้ยไม่ผ่านไม่ผ่านเขาก็เลยย่า
บอก
แต่ว่าเออนี่แหละนี่เขาก็เลยมาอ่านมาถ้าเป็นก็เป็นบ้านประดานี่แหละ
เขาก็ครั้งแรกเลยอ่ะ
ทาสีเออเพราะว่าบ้านก็ ที่กกอกเขาก็จ้างสร้างเอาน่ะนะเขาไม่ได้ทำ
ตอนแอนตอนแอนทาเนี่ยแอนก็เขาก็จับนิดเดียวมันไม่เป็นเนาะทาบ้านแอนนะ
สอนบอก ช่วย อ๋อ
แต่ว่าตอนมาทาลงพื้นอ่ะ ค่อยก็ทาว่าแอนน่ะทาเป็นค่อยทาไม่เป็นเลย
เออเขาเขาได้ประสบการณ์
เออเขาทาบ้านมาแล้วนะ
อืมเขาเคยเป็นกรรมกร แต่ถ้าชาวบ้านเขาทำเป็นแต่เขาแพ้สีเขาเป็นโรคหอบหืด
อ๋อ
แต่ก็ไม่ได้หอบหืดแต่ก็ครั้งแรกในชีวิต มันเคยเอามาหาเอาเราใครจะเป็นตั้งแต่เกิดนะพี่น้องมา
เออมาหัดเอามาฝึกงาน
ฝึกงาน บางทีอยากทาบ้านตัวเองบ้าง
จะได้เป็นทุกอย่าง
จะได้สีขาวสว่างใส บางทีอยากได้สีขาวสว่างใสของบ้านตัวเอง
เนาะอย่าเนาะ
เออ แต่บ้านก็ฝาเซล่าไม่ได้
นะคะเซล่าก็ทาได้ทุกสีนะ
ฝาเซล่ามันอันนี้แล้ว
ทาได้ทุกสีมันฝาเซล่า เราชอบสีไหนเราชอบสีไหนเราก็ทาได้
อันนี้เอาขาวตัดเขียวใช่ไหม
เนื้อเขียวนะ
เขียวเขียวทาไหมไม่ทาหรอ
เขียวนู้นข้างนอกนู้น
เออนั่นแหละข้างในสีขาวข้างนอกสีเขียว
ไม้ฝาสีเขียว
แต่บ้านเสือบ้านเสือนี่คือเหลือง
เหลือง
อืมเหลืองกับเขียวอ้าวอยู่ด้วยกัน สองถังเนาะ
สองสอง
ที่ที่แรกนะลงพื้นรองพื้นลงกระดาษเนาะ
ลองพื้นเออลองพื้น
อันนี้นะคือทาสีจริงหรอ
ทาสีเขียว แต่นี่มันก็โทนด้วยทาก็จะไม่หมดเลย
บอก
เพื่อ
เอามือใหม่หัดนะคะมือใหม่หัดทำพี่น้องเอ้ย
มือใหม่ค่ะทำ
ทำ
ฝึกงานฝึกงาน ดูค่อยทาอย่างนี้กระดำกระด่างนะ เอ็นทาเอ็นทาเป็นค่อยทาเออกระดำกระด่างไปหมดเลย
อืม
เราก็ถือว่าฝึกงานด้วยนะอย่างนะ เออถือว่าเรียนรู้ไปด้วย ต่อไปเราก็จะได้ทาสีบ้านของเราเองด้วยทาได้
อาจจะบอกว่าคุณย่าผ่านไหมก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ เอฟ ซี
ต้องถาม เอฟ ซี ว่าผ่านไหม
บัดนายสั่งมาเบิ้งนี่สั่งง่ายมาเบิ้งไปทางมองนี่อย่าสิ สั่งมืดมาดู
เอฟ ซี ก็ คอมเมนต์ติชมได้นะว่าผ่านไหมสวฝึกงานเนี่ย
ถึงว่าฝึกงานนี่จะผ่านไหม
ถือว่าเป็นบ้านฝึกงานก็แล้วกัน
แบบนี้บอกถ้ามาดีโลดีโลเส้นนี้ไปก้อนมันบอกนะเนาะ
เออ แมน เออ
เดี๋ยวช่างใหญ่บอกแล้ว ถ้าทาในฝาเซรั่มไม่ทาบอก
ไม่ค่ะ
ทาแต่อันนี้
ทางนี้ก็
อ๋อ ทามาได้สุดมันจะได้จะมันมันจะได้กระจ่างบอก
เออมันจะได้สว่างห้องจะได้ไม่มืด
มันจะไม่มืด
เห็นไหมค่อยทามันไม่เนียนเหมือนเอียนทาใช่ไหม
แล้วแต่แล้วแต่มันจะกิ้งไปบอก
ว่าแล้วเราต้องบังคับให้กิ่งตรงๆเออ
บอกนึกว่าแล้วแต่มันจะไปของมัน
ไม่เราก็บังคับให้มันกิ่งตรงๆไม่งั้นก็มันก็
บอก บอก
เหมือนเราทาสีเล็บเลยอ่ะ
บอกอ๋อ
เออเห็นไหมเขาก็จะพยายามรีดให้มันตรงๆนะ
บอกนึกว่า
อืม
แล้วแต่จะให้มันไปตาม ใจใจมัน
ฉันอยากจะรีบไปทางไหนก็ไปหรอก
เออ
มันก็จะไม่เสมอกันแล้ว
บอกก็เลยว่าแล้วแต่เธอจะไปฉันจะกิ้งขึ้นกิ้งลงอย่างนี้แหละ
อืม เราเราเราเออเขาทาของเขาชิ้นเลยละ
อืม
มันจะได้มันจะได้หนาจะได้บางกันดีนะ
โอ้บอก
อืม คือเราโบ๊ะตรงนี้หนาไปโบ๊ะตรงนี้บางไปมันจะเป็นพอดีเลย
อ๋อ อ้าวทำยังไงล่ะก็เอาไปตามใจฉันเลยนี่ <laughs> จะมาตามใจฉันเลยเมื่อกี้
อยากไปฉันก็ไปเลย ยายบอกว่ามันจะไปตามไหนมันจะกิ้งไปทางไหนก็แล้วแต
แล้วแต่
่
แล้วแต่ตามใจฉัน
มันจะกิ้งไปทางไหนก็แล้วแต่
ตามใจฉันนะ เอฟ ซี ช่างนี้คือตามใจช่าง ถือว่าไม่ผ่านนะคะ เอฟ ซี ไม่ผ่าน
ดูหน้าก็ยังไม่เห็นเลยแต่ช่างแต่งหน้ายังไม่ได้เลยเนี่ย
อืม
ถ้ามีช่างมาตรวจเนี่ยไม่ผ่าน
เฉพาะของยาที่
ของค่อยก็ไม่ผ่านเลยจ้า
เมื่อคืนเห็นคลิปยายฮันนี่น้องผู้น้องหมีกินกุ้งใหญ่
อืม
โอ้ยอยากกุ้งเด้กินได้ไหมในผ่าตัดนี่
เออเขาเขายังไม่ให้กินเหรอยา
เขาให้พลังอยู่บ่ฮะ
เขายังไม่ให้กินกุ้งเหรอ
มันเป็นของทะเลมันกินได้มันก็ยังจะถามว่ามันกินได้ไหมแบบแบบน้ำลายไหลเลยเมื่อคืนอยากมาก
อืม
มันจะกินได้ไหมเดี๋ยวค่ะ
เขาให้ขนมของทะเลบอก
มันเป็นของทะเลก็คลำดูก่อน เห็นคลิปน้องปุ๊
เขาก็ไม่รู้เหมือนกันนะเขาให้ขนมอะไรบ้าง
อืมถ้าลำยาวอยู่เจ้าไม่เคยผ่าตัดหรือเปล่า
โอ้ยผ่าตัดแต่ว่าค่อยก็ไม่ได้พลังพลังกับพลัง
บอกกินได้หมดบอก ของทะเลก็กินได้บอก ก็จะกินกุ้งตอนนี้
ค่อยก็ไม่รู้ค่อยกินมันทุกอย่าง
บอกก็จะให้
ค่อยไม่รู้จักพลังนะ
บอกก็จะให้แอนพาไปซื้อกุ้งมากินแล้วแบบหิวมากเมื่อคืนอ้าน้ำลายไหลเลยอยากกินกุ้ง
เห็นเขากินแล้วน้ำลายเนี่ยไหลเลยเหมือนกัน
อ๋อ คือน้องไปทำกินเลย
เหนื่อยแล้วเหนื่อยแล้ว
แล้วทำไมเนี่ยแบบนี้บอก เอาลงสามครั้งบอกประดา
ฮะ
เอาลงสามครั้งบอกครั้งหนึ่งครั้งสองครั้งสามบอก
ไม่รู้เหมือนกันไม่ได้เรียนบอก
บอกมืดวันใดจ้ะคำนวณวันเลย
อันนี้ เรามืดบ้านทานหลายรอบ
โอ้
ทานหลายรอบ
ให้มันติดหนาๆบอกว่า
เออทานหลายรอบแล้ว คอยก็ทานไปแล้วรอบนึงแล้วอันนี้นะมันก็จะไปทานรอบสอง
โอ้
แต่ว่าทานนี่ก่อน
วันนี้มาเป็นช่างทาสี
ถ้าเราไม่เป็นช่างเราจะไม่รู้นะยากว่ามันตรงไหนมันสวยตรงไหนมันไม่สวย
บอก
เออเราจะไม่รู้เลยนะ ต้องคนที่เขา เป็นช่างเขาจะรู้ว่าเออ ทาแบบนี้ผ่านนะทาแบบนี้ไม่ผ่านนะ
อืม
มันมันเป็นตะตุ่มตะป่ำมันเป็น เป็นรอยเป็นหยดเป็นเหือนะ มันไม่เรียบไม่เนียนนะ ต้องรีบให้มันเนียนด้วย แต่ตั้งค่อยโอ๊ยทาไปแล้วก็แล้วแหละค่อยพอแล้ว
อืม ลุงมาขึ้นไปดูป้าดาหน่อยป้าดาทาสีหรือยังขึ้นไปช่วยป้าดาหน่อยท่าน ขึ้นมาดูเขาก็ไม่ได้เคยทาเพื่อละ ลุงยังต้อนรับ เอฟ ซี อยู่ข้างหน้า
มันยังเป็นอะไรอย่างนี้มันเป็นอะไร รอยหยดหยดหยดอยู่นะ
อืม
ยังเป็นรอยเป็นทางอยู่
เออ
เห็นไหม มันต้องเรียบเนียนเลย
อืม
มันเป็นตะกุตะกัก
ไม่ได้เลยได้ที่ของไผ่ไหม
ผ่านไปโลดย่า ผ่านไปโลดที่ไหนก็ได้ บ้านของเราเอง
ทำเอง
เออ
นอนเอง
อยู่ทำเองอยู่เองเลยสีนะ
ทำอยู่เอง
ยังไงก็ได้ นี่ก็ลงรอบที่สองแล้วเนี่ย บกหนาหนา
มันจะได้ขาวกระจ่างใส
เออ
ใสลายกว่าเดิม
ถ้าสมมติย่าทาย่าจะเอาสีไหน
สีขาวเหมือนกันเลย
เอาสีขาวเหมือนกันปะ
อืม มันจะได้สว่างใส อืมต้องทำแบบนั้น ถ้าเราคุณลงที่เลย
ถ้าเราก้มมันจะเจ็บปวดหลังนะ ก็เลยนั่งเอา
อืม
จะได้ไม่ปวดหลัง พักเบรกยากเลยเลย
เราจะลงที่ตัวเนาะ
เออพักเบรกพักเบรก
เอาลงที่ตัว
เป็นไงคะเอฟ ซี ผ่านไหม รอบแรกได้แล้วนะคะ
ช่างช่างยาสิอันแรก ที่มาทาสี
ย่าชีก็วันแรกที่มาสีมาทาสีนะคะตอนลงพื้นนั้นแม่ดาทากับแอนนะคะ
อืม
โอ้พากันเมาสีโจนย่าเลย
บอก
เออแล้ว
อันนี้ก็เหมือนกัน
อันนี้ลงสีจริงนะคะย่าก็ มาช่วยนะคะ เพื่อนๆเขายังไม่มาเนาะ
พักผ่อนก่อนไปลงคลิปก่อนเนาะจ้า
เราลงมือก่อนนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ
สำหรับนี้ก็สวัสดีค่ะ
พักเบรกก่อนค่ะเหนื่อย
พักเบรก